สวัสดีครับ สวัสดีครับ พบกับดวงหนึ่งนาทีกับ Dr. Thames Tarot Card นะครับ คลิปนี้จะเป็นดวงรายสัปดาห์นะครับ ประจำวันที่ สิบหก ถึง ยี่สิบสอง ตุลาคม สองห้าหกห้า นะครับ เรามาดูกันว่าสัปดาห์กลางเดือนเนี้ยวันที่ สิบหก เนี้ยใครจะมีโชคลาภเงินทองหรือได้เรื่องราวอะไรบางอย่างนะครับผม แล้วก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์กด subscribe เพจ TikTok Dr. Thames Tarot Card นะครับ เรามาดูกันเลยว่าชาววันศุกร์เนี่ย สิบหก ถึง ยี่สิบสอง จะเป็นยังไงบ้าง ตั้งจิตไปพร้อมกันและสื่อมาที่มือผมนะ ชาววันศุกร์นะ ชาววันศุกร์ช่วงนี้เหมือนมีหลายอย่างที่คิดต้องทำเนาะ อยากทำหลายสิ่งหลายอย่างมาก หรือตัดสินใจอะไรกำลังเลือกลังเลใจอะไรบางอย่าง เหมือนฝืนความรู้สึกในเรื่องบางเรื่อง แต่ก็ต้องทำต่อเพื่อให้ทุกอย่างดำเนินต่อไปได้ ยิ่งคิดก็ยิ่งกุ้ม คิดหลายอย่างทุกสิ่งเลย ใจนี่อยากจะหาเงินเยอะๆ คิดเรื่องการเงินการลงทุนอะไรบางอย่างด้วยเช่นกัน และไพ่ The Two of Cups หมายถึงว่าคนรักหรือการติดต่อประสานงานอะไรบางอย่าง ถ้าคนโสดก็จะมีคนเข้ามา หรือเรื่องราวเกี่ยวกับคนรักที่เกิดขึ้น และสุดท้ายการเฉลิมฉลองแห่งความสำเร็จ ใช้คำนี้เลยนะสำหรับชาววันศุกร์นะ ช่วงนี้ไม่ต้องกังวลเลย สิ่งที่คุณคิดที่คุณทำสุดท้ายแล้วมันก็ราบรื่นนะครับ ไม่ต้องกังวลมาดูซิว่าชาววันเสาร์จะเป็นยังไงบ้าง จะมีเกณฑ์โชคลาภบ้างไหม ตอนนี้เจ็ดวันดูรู้สึกว่าก็มีบ้างแต่อาจจะเล็กน้อย แต่อยากให้มีแบบตุ้มๆและ Ace of Pentacles ขึ้นมาเลย ไม่รู้ว่าจะมีหรือเปล่า ชาววันเสาร์ตั้งจิตไปพร้อมกันนะ สื่อมาที่มือผม ก็ยังไม่มีอยู่ชาววันเสาร์ช่วงนี้เหมือนหนักอกหนักใจคิดไม่ตกคิดกังวลใจ ยิ่งคิดก็ยิ่งกุ้ม แล้วก็พูดถึงว่ามีเกณฑ์ต้องการเดินทางนะ มีโครงการเริ่มงานใหม่โปรเจกต์ใหม่หรือเดินทางไปต่างประเทศ หรือทำอะไรตั้งแต่มีการเดินทำอะไรใหม่ๆรวมทั้งการเดินทางก็เกิดขึ้น แล้วไพ่ผู้หญิงคนนี้เป็นคนที่บริหารจัดการทุกสิ่งทุกอย่างอาจจะเป็นตัวคุณเองแล้วก็ได้ หรือไม่ก็ชาวผู้ชายวันเสาร์อาจจะมีผู้ชายผู้หญิงคนนี้เป็นคนช่วยจัดการให้ และ The Empress เรื่องราวเกี่ยวกับคำว่าแม่ หรือผู้หญิงที่มีอำนาจหรือหมายถึงภรรยาหรือการตั้งครรภ์ก็เกิดขึ้นได้นะครับ และที่สำคัญพูดถึงคนรักด้วย ช่วงนี้อาจจะมีเรื่องราวเกี่ยวกับคนรักที่เราต้องเกี่ยวข้อง หรือการติดต่อประสานงานต้องทำอะไรบางอย่างก็เกิดขึ้นได้นะ ในช่วงช่วงนี้มีเกณฑ์การเดินทางอย่างแน่นอน ใช้คำคำนี้เลย แต่ทั้งหมดทั้งมวลนะ ได้ไพ่ไม้แฮร์รี่พอตเตอร์ Act of War ถ้ามีการแข่งขันการเริ่มงานโปรเจกต์ใหม่เรียนหนังสือหรือการเดินทาง การเริ่มอะไรก็ตามมีโอกาสได้รับโอกาสจากทางผู้ใหญ่หยิบยื่นโอกาสมาให้ถึงถึงที่เลยนะครับ แล้วก็เรามีคนไหนที่กังวลใจจะสมัครงานได้ไหมหรืออะไรยังไง มีโอกาสจะได้รับข่าวดีอย่างแน่นอน แล้วคุณช่วงชิงอะไร ใครได้ไพ่ใบนี้ เก้าสิบเก้าจุดเก้าเก้าเปอร์เซ็นต์ มักจะไม่พลาดครับผม